ครับพาพี่น้องครับมาดูครับบรรยากาศหลังลงของ เสร็จเรียบร้อยครับ จอมินิครับแปดเมตรครับผมกับฟิล์มสตาร์หน่วยที่สองนะครับ อันนี้สถานที่แคบมากครับผม ลงตามสถานที่เลยครับ ลงข้างละสี่คูณสี่นะครับเป็นตู้แฝดนะครับดอกแฝดนะครับ ระบบฟังสบายหูดูสบายตากับฟิล์มสตาร์หน่วยสองครับผม นี่ก็จะเป็นบ้านเจ้าภาพครับ จอขนาดแปดเมตรนะครับสวยๆครับ บรรยากาศก็กำลังดีครับผม กำลังช่วงลงของเช็คของนะครับ เช็คระบบเสียงนะครับขออภัย เปิดได้เบาๆครับอยู่ในบ้านนะครับ